เงื่อนที่ผูกแล้วก็มีอยู่หลากหลายนะครับเนี่ย สำหรับใคร ที่ยังผูกไม่เป็นนะครับมีอีกหลายคลิปนะครับที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับผมเนาะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะใช้กล้องหน้าอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่าก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับนะครับ จะมาลักษณะนี้นะครับ เนี่ย เห็นนะครับมือใหม่นะครับนะใครที่เก่งแล้วก็ข้ามกันได้เลยนะครับ ก็จับลักษณะนี้นะครับทบขึ้นมานะครับแล้วก็1 2นะครับ นะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับ20นะครับ ถ้าร้อยมาลัยนะครับผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเบ็ดดวงใหญ่นะครับก็จะ ใช้อยู่ประมาณ20 ครบนะครับผม เงื่อนที่ได้มาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมเนาะ ให้ดูนะครับสวยนะเดี๋ยวดึงก่อน ปลายสายอย่างนี้ครับดึง ให้แน่นนะครับ เอาสายคล้องเข้ามาด้านในนะครับ ค่อยๆดึงมานะครับให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ ให้ดูเงื่อนนะครับเงื่อนที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ปล่อยไว้นิดหน่อยนะครับ นี้นะครับนะ แล้วก็ มาดูนะครับ ตรงปลายสายนะครับที่เรา จะผูกนะครับ นี่ ประมาณจาก นี่นะครับ ตรงนี้เนาะ หนึ่งแขนกับมาถึงหัวไหล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวจะไล่ให้ยาวอีกหน่อยนะครับขยะเยอะ นะครับแล้วน้ำก็ค่อนข้างแรงครับตะกั่ว80 กรัมนะครับ นะ เราได้ประมาณนี้นะครับพอเราได้ระยะก็จับมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ม้วน แบบนี้นะครับ ดูใหม่อีกรอบนะครับปึ๊บ จับบิดกลับนะครับปึ๊บ จับด้านปลายสอดเข้ารูกลางนะครับแล้วก็ เป็นลักษณะนี้นะครับก็ดึงนะครับค่อยดึง ให้แน่นเลยนะครับก็จะได้ปมลักษณะนี้นะครับ ตัดทิ้งครับ ก็เหลือปลายไว้หน่อยนึงแค่นี้ครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมไปร้อยมาลัยกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เสือลุงเจียวครับผมมีตัวเป็นโดนเหมือนเดิมครับผม